เอาละครับ กลับมาต่อกับ LWC Super Champ นะครับ และตอนนี้ห้ามพลาดไม่ได้นะครับ กับไฟท์ถัดไปนะครับ นี่คือศึกมวยรอบ Global House 8 Man Tournament นะครับ ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้าน ครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ คู่นี้เป็นการชิงอันดับที่ 3 นะครับ ในพิกัด 147 ปอนด์นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าคราวนี้จะได้เห็นกันจะเป็นแบบไหน ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ ที่สำคัญยังมีรางวัลพิเศษนะครับ จากแอนตาซิน มอบให้ 10,000 บาท ถ้าหากว่าคุณสามารถน็อกได้ด้วยท่าเตะก้านคอ แม่ไม้มวยไทยเข่าลอยศอกกลับ คุณเอาไปเลย 10,000 แต่ถ้าอยากได้ 30,000 คุณต้องท่าจระเข้ฟาดหางครับ รับไปเลย 30,000 บาท และยังมีรางวัลพิเศษนะครับ Fight of the Night คู่มวยดุเดือด แล้วก็ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมนะครับ สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนั่นเองนะครับ และตอนนี้ครับ is a second bout of tonight เราจะพบกับนักชกในมุมน้ำเงินกันก่อนนะครับ จากอิหร่านนะครับ Please give it up from the blue corner Abolfazl Hadavand. นักชกจากอิหร่านนะครับ อายุ 19 ปี ส่วนสูง 183 เซนติเมตร ขึ้นชก 35 ครั้งชนะ 25 ครั้งนั่นเองนะครับ และนักชกในมุมแดง Please give it up from the red corner ขอต้อนรับ ศึกใหญ่ขุนศึกเมืองกระบี่ นักชกในมุมแดงอายุ 29 ปีครับ จากการขึ้นชก 77 ไฟต์นะครับ 77 ครั้งชนะถึง 57 ครั้งด้วยกันนะครับ สำหรับกรรมการครับ ทางด้านคุณพิเชษฐ์กหกสิทธิ์ครับ
มาถึงคู่ที่2นะครับ ในศึกมวยรอบ Global House 8 Man Tournament 847 ปอนด์นะครับ ศึกใหญ่ขุนศึกเมืองกระบี่พบกับฮัมบอฟาสฮาดาวานจากอิหร่าน
คงเป็น ได้อยู่นะครับ ตอนครับ ก็มาดู คู่นี้ครับไทยเจออิหร่านครับถือว่าเป็นอิหร่านคนที่2ที่ขึ้นชกในวันนี้เลยครับอ่ะดูมุมแดงกันก่อนเลยครับ ศึกใหญ่ขุนศึกเมืองกระบี่โอ้โหชื่อนี่แบบ ดูแบบฮึกเหิมมาก นักชกวัย29 ปีครับ จากอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับ สูง176เซนติเมตรครับ77 ครั้งชนะ57แพ้18เสมอ2ติดตามครับนักชกจากจังหวัดกระบี่รายนี้ จะทำได้ดีขนาดไหนครับ ขุนศึก ศึกใหญ่ขุนศึกเมืองกระบี่นะครับชื่อแล้วก็สีเสื้อของเขา ส่วนมุมน้ำเงินครับ อับบอนฟาส ฮาดาวันอายุ19 ปีนะครับ สูง183เซนติเมตร ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย Family มวยไทยครับ แหมยิมนี้นี่มีนักชกจาก เรียกว่าถือว่าเป็นยิมนานาชาติอีกยิมหนึ่งเลยครับมีลูกศิษย์จากต่างชาติหลากหลายทวีปหลากหลายชาติทั่วโลกครับเดินทางมาฝึกซ้อมที่นี่ ก็ชกมา35 ครั้งครับชนะ25แล้วก็แพ้10 ครั้งนะครับ นี่คือข้อมูลของทางด้านอับบอนฟาส ฮาดาวันนะครับจากอิหร่านมาดูหน่อยฮะเปรียบเทียบส่วนสูงกันหน่อยรูปร่างช่วงชก ทางฮาดาวานนี่ดูจะลอยกว่านะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับบัตรเครดิต TTP Global House บัตรที่คนรักบ้านต้องมีนะครับซื้อของแต่งบ้านลดทันที 3% และรับส่วนลด 5% สำหรับค่าบริการช็อปสินค้าทุกชิ้นทั้งร้านผ่อน 0% นานสูงสุด 10 เดือนนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ 1160 หรือว่า 1428 นะครับ แล้วก็แน่นอนครับวันนี้ยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษจากแอนตาซินนะครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับน็อกได้ทำได้รับไป 10,000 บาทจากแอนตาซินนะครับถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางก็รับไป 30,000 บาท
ติดตามครับคู่นี้มีนับมีน็อกหรือเปล่าครับ นักชกจากอิหร่านในส่วนมากก็หมัดอันตรายทุกคนแล้วครับ แต่ว่ามาดูมุมแดงครับศึกใหญ่ขุนศึกเมืองกระบี่ สับขาก่อนเลยครับเน้นที่ช่วงล่างครับ แม่ดูเนื้อตัวฟิตเปรี้ยทั้งคู่ครับพยายามจะต่อยหมัดครับ เรา
โอ้โหมีปักศอกครับศึกใหญ่น่ากลัว ฮาดาวานนี่ก็คงอยากจะเร่งปิดเกมแล้วครับ อ้าวเล็งครับเล็ง หวดเลยครับโอ้พับใน โอ้แข้งขวาดีครับศึกใหญ่ โอ้แต่กำปั้นรัวน่ากลัวจริงๆครับสำหรับอับบาฟาสฮาดาวานนะครับ
ก็เป็นเอกลักษณ์ของนักชก จากอิหร่านครับส่วนมากนี่หมัดอันตรายครับแต่ว่าวงในนี่แม่ศึกใหญ่กำลังจะควบครับ กำลังจะโหมตีกรรมการกดแยกซะก่อนครับ ขยับเดินต่อครับศึกใหญ่ต้องระวังหมัดครับโอ้โหบวกศอกแต่ยังไม่โดน ขวางเอาไว้ครับขวางแล้วเสียบครับ นี่ฮะต่างชาติเจอแบบนี้เข้าไปก็แหมแก้ไม่ค่อยถูกเหมือนกันครับ เจอลูกขวางลูกป้ายหน้าแบบนี้ครับ นักมวยไทยมักจะทำได้ดีกว่า
บวกกันอีกแล้วครับโอ้โหต่างคนต่างโดนเสียวจริงๆครับทั้งศึกใหญ่แล้วก็ฮาดาวาน ใครโดนใครก็ร่วงเลยครับ พยายามจะฟันศอกครับศึกใหญ่ตีแหม่ยังเป็นการตีเหน็บๆนะครับ
ขยับเดินครับศึกใหญ่ครับ หมัด 1-2 ก็ยังไม่โดนครับฮาดาวาน เอาละครับดูจังหวะวงในอีกแล้วครับคีบมาครับตีเข่าครับโอ้ถ้าแบบนี้ของชอบครับศึกใหญ่คีบมาตีกดมาครับ ไล่แขนตีเข่า เด้งตีครับ
โอ้ถือว่าแข็งใช้ได้นะครับฮาดาวานกดยังไม่ค่อยลงนะครับ เดินต่อนะครับศึกใหญ่ครับแม่ตอนนี้มันกำลังต่อเนื่องเข้ามาโอ้โหดีแข้งซ้ายสูง รวบมาขอตีนะครับฮาดาวานพยายามจะปัดแต่ว่าปัดไม่ล้ม ดันมาติดเชือกครับแม่แต่ว่าศึกใหญ่นี่หมุนออกมาแล้วก็เสียบซ้าย โอ้โหโดนจังๆครับ หมุนเก่งเหลือเกินหมุนมาทีครับตีซ้าย แต่เริ่มจะหายใจแรงแล้วครับฮาดาวานนักมวยอิหร่าน
ยังคงเดินเข้าหาครับศึกใหญ่พยายามเตะขาครับฮาดาวานโอ้แต่พอจับในทีไรนี่ก็นี่ฮะ แม่จะเข้าทางศึกใหญ่ครับ ปลายหน้าแล้วก็ หาจังหวะตี ชักจะแก้เข่าแก้วงในไม่ได้ครับฮาดาวานแต่ยังมีหมัดนะครับที่อันตรายครับ อ้าว โอ้มีศอกครับศึกใหญ่เอาละครับจับในได้จับในได้ตีอีกแล้วครับอ้าว โอ้โหหันลีหันขวางครับตอนนี้แก้ไม่ตกครับ
โดนวงในนี่ทำอะไรไม่ถูกนะครับแต่ว่ายังมีหมัดมาแก้ครับตามต่อกันยกหน้าครับพักกันสักครู่ กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีกันต่อนะครับ คู่ชิงที่ 3 ของศึกมวยรอบ Global House 8 Man Tournament ในพิกัด 147 ปอนด์นะครับ ดูกันอีกครั้งครับภาพช้า โอ้แรกๆนี่คึกจริงๆนะครับ อับบอฟาซาดฮาดาวาน ไล่ต่อยนี่ทำเอา ศึกใหญ่นี่ตั้งโตไม่ติดเหมือนกันครับแต่ว่าพอประกบในได้นี่ศึกใหญ่นี่ก็ตี เรียกว่าเร่งตีมาแรงเหมือนกันนะครับทำเอาทางด้านฮาดาวานนี่ทำอะไรไม่ถูกครับ
ตามกันต่อยกที่2ครับทีมงานก็พยายาม แม่ติวกันเข้มครับน่าเครียดนะฮะฝั่งทั้งของมุมแดงแล้วก็น้ำเงิน
ลุยต่อครับยกที่2ครับ
มาดูว่ายกนี้นี่แก้เกมยังไงครับฮานาวาน วงในไม่สู้ครับ ในขณะที่ ศึกใหญ่เองก็เน้นที่วงในครับโอ้ยเตะสูงไปหน่อยครับ โดนกวาดล้นลงไป แล้วครับเน้นหมัดเหมือนเดิมครับ พยายามจะควบวงในโหมตีแม่ต้องรีบตีนะครับแต่งตัวนานไม่ได้ครับ กดมาแม่จังหวะนี้ตีช้ากรรมการแยก
วิธีการแก้ของฮาดาวานนี่ก็คือต้องรัดให้แน่นเลยครับจะได้ไม่โดนเข่าแล้วดูหมัดครับเริ่มจะมา เยอะขึ้นเลยครับในยกนี้ครับสำหรับหมัดของฮาดาวานครับ
โอ้โหกระชากมาครับ <laughs> คือ วงในนี่ สู้ไม่ได้อยู่แล้วครับก็ต้องเน้นที่วงนอกแหละครับฮานาวานโดยเฉพาะหมัดครับซึ่งเป็นอาวุธที่ตัวเองถนัด โอ้เจอแข้งครับ พยายามจะเตะล่างอ่ะจับในอีกแล้วครับ รวบแล้วก็ล็อกมาครับล็อกมาหมุนหมุนมาตีครับ อ้าว หนีไม่ออกก็ต้องโต้สู้เข่าโอ้โหจังหวะนี้หันหลังแบบนี้อ่ะกรรมการต้องแยกออกมา
เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับเข่าของศึกใหญ่ครับแข้งขวาดีครับโอ้เริ่มจะหยุดนะครับฮาดาวานเจอเข้าไปครับพับนอก โอ้โหแข้งซ้ายมาครับแข้งขวาตาม แหมหมัดเริ่มจะเบาแล้วนะครับฮาดาวานตอนนี้ศึกใหญ่น่าจะเห็นแล้วครับว่ามีตรงไหนที่คุณจะเจาะได้บ้างครับ มาประกบวงใน แม่คิดจะสู้ในหรือฮาดาวานมันไม่ง่ายครับ
โอ้ตอนนี้นี่ชักจะน่วมครับ โดนถล่มด้วยเข่าครับ นี่ฮะอัดไปด้วยแข้งอีก ขาก็มีอาการนะครับพยายามจะเตะพยายามเตะซ้ายสกัด ก็ถือว่า ยังมีโต้อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะโดนมากกว่าโอ้โหโดยเฉพาะวงในครับ คีบมาครับคีบมาตีครับต้องถอดหัวหนีฮะตอนนี้ตีอีกแล้วครับโอ้โห โดนไปเยอะเหลือเกินครับวงใน แต่ว่าก็ยังทนอยู่ได้ครับยังไม่ยอมทิ้งตัว
โอ้โหแกขี้พาไปเที่ยวกระบี่พาไปเที่ยวเกาะลันตาเลยครับศึกใหญ่ ไปไหนไปด้วยเลยครับแหมว่าง่ายครับว่าง่ายๆโตเร็วๆครับ โอ้ยมีหมัดมาครับน่ากลัวครับ มีปักศอกสู้ครับศึกใหญ่ครับฮาดาวานว่ายังไง นี่ครับรัดวงในทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา
ครับ โอ้ตอนนี้นี่โดนจนเรียกว่าอ่วมไปหมดแล้วครับ ฮาดาวานเดี๋ยวดูครับจะมีหมัดผีจับยัดสักดอกหรือเปล่าครับเพราะว่าหมัดของแกนี่ยังหวังผลได้อยู่นะเพียงแต่ว่ายังต่อยไม่โดนเท่านั้นเองครับจังหวะนี้โอ้โหแหมกรรมการต้องไปเบรกเอาไว้ครับเข็นเกิน2 ก้าวครับ
ก็ยังเตะมาเรื่อยๆนะครับศึกใหญ่ครับเตะไปที่บริเวณพับนอกครับไปที่บริเวณขาซ้าย ฮาดาวันโอ้โหจะต่อยมันไม่ถนัดซะแล้วครับ ดูเหมือนว่าบริเวณขาหน้าขาที่จะใช้ยืนนี่มัน เจ็บเลยครับยืนได้ไม่เต็มฝ่าเท้าครับออกหมัดมันก็ไม่แรงครับหมดยกที่2กลับมาชกกันต่อนะครับผ่านไปแล้ว2ยกนะครับ แม่คนนี้ก็ตีเอาตีเอาครับคนนี้ก็พยายามที่จะต่อยหมัดแต่ว่ามันยังไม่เข้าโฟกัสครับไปดูภาพช้ากันเลย โอ้โหลูกนี้ไปเฉี่ยวหัวไปนิดเดียวครับ ขยับมาโอ้โหแข้งขวาลูกนี้โดนครับ แม่เตะหนักเตะแรงครับยกนี้ สำหรับศึกใหญ่ของศึกเมืองกระบี่ครับ อ่ะลุ้นกันต่อเหลืออีก1ยกนะครับ ใครจะได้อันดับ3ของศึกมวยรอบ Global House 8 Man Tournament ครับในพิกัด147 ปอนด์ ตอนนี้ครับ นักท่องเที่ยวนี่ก็ ทยอยเดินทางเข้ามาชมการแข่งขันนี่ไม่ขาดสายเลยนะครับ บรรยากาศถือว่าคึกคักเลยทีเดียว ลุยต่อครับหมัดครับตอนนี้ต้องหมัดอย่างเดียวเลยครับ อับบอฟาสฮาดาวานครับโอ้โหแทบจะอุ้มเลยครับลูกนี้ ศึกใหญ่ก็เหมือนเดิมครับแข้งขวาครับเจาะไปที่บริเวณขาซ้าย แม่แต่ว่าดูเหมือนว่าจะรู้ทิศทางหมัดของฮาดาวานไปแล้วนะครับ เริ่มมีดึงมีหลบได้
ก็เหมือนว่าจะผ่อนเกมไปเหมือนกันครับยกนี้ของทางด้านศึกใหญ่เพราะว่า2ยกนี้ถล่มแบบหนักๆเลยครับ แต่ว่ายังมีจังหวะสับขาให้พะวงโอ้ยศอกครับโอ้โหนานๆจะมาทีครับสับอีกทีนึงครับ กระชากมากระชากมาตีเข้าไปอีก โอ้โหตอนนี้ไปไหนไปด้วยครับพาทัวร์รอบเวทีเลยครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีฮึดได้ขนาดไหนสำหรับทางด้านฮาดาวาน เพราะว่า แม่โดนไปเยอะพละกำลังมันก็หายไปเยอะเหมือนกันครับ
โดยเฉพาะขาซ้ายหน้านะครับเจอแข้งขวาของศึกใหญ่ไปเยอะเหลือเกิน นี่ครับคิดอะไรไม่ออกก็เตะไปก่อนครับ โอ้โหลูกนี้ ดึงหลบนิดเดียวครับแล้วก็ ทุ่มล้มลงไปหัวไปครับแข้งขวา ไม่เน้นเตะสูงนะครับเตะไปต่ำๆนี่แหละครับบริเวณต้นขาโคนขาครับ เกาะในมาตีได้ไหม แม่ดูเหมือนว่าจะตีไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับศึกใหญ่
นี่ฮะดูเหมือนว่า เรี่ยวแรงมันไม่เหลือแล้วครับฮาดาวาน จะมีฮึดอีกไหมครับแม่เหมือนจะมีฮึดแต่ว่าก็ออกไปถอยอีกครับ โอ้โดนขาอีกแล้วครับโอ้โหขาซ้าย ไหม้ไปหมดฮะตอนนี้ มาจับในแบบนี้ก็เข้าทางศึกใหญ่เลยครับ
จับแบบนี้ตีไม่ได้เลยครับฮาดาวานครับ อยู่ที่ศึกใหญ่เลยครับ จะเอายังไง ฮาดาวานก็ขอโป้งเดียวเลยครับ หมัดขวานี่เกรงรอไว้แต่ว่ามันต่อยไม่ถนัด หวดแข้งขวาไปเลยครับ เข้ามาล็อกกอดแบบนี้กรรมการก็ต้องเข้ามาแยกนะครับ
ครับ ศึกใหญ่เองก็เหมือนจะไม่อยากจะเร่งอะไรมากมายแล้วครับคุมเกมครับ เดี๋ยวดูครับชุดนี้ของฮาดาวานก็เจอกอดเอาไว้แบบนี้อีก ทำอะไรไม่ได้แล้วครับแบบนี้
ก็ถือว่าเหนื่อยด้วยกันทั้งคู่นะครับใช้แรงเยอะครับ2ยกที่ผ่านมา
ป
รอครับ
ลายยกสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวดูว่าจะมี ช็อตมันๆให้เราได้เห็นอีกหรือเปล่าครับ หลังจากนี้มีไหมมีไหมแหมพยายามจะเข้าไปต่อยก็ไม่โดนอีกครับ หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้ก็สู้กันมาสนุกทั้ง3ยกเลยนะครับแลกกันโอ้โห มีครบรสครับหมัดเท้าเข่าศอก ดูไฮไลท์เลยครับยกที่แล้ว นี่ครับโอ้โหศอกฟันเข้าไปนะครับศึกใหญ่ หวดเข้าไปครับโอ้โหบริเวณขาซ้ายนี่แทบจะไหม้เลยนะครับทางด้านของฮาดาวาน นี่ครับเข้าไปโอ้โหเจอศอกขวาแทบสุดนะครับ โอ้ก็ต้องปรบมือให้กับหัวใจนักสู้ของทั้งคู่เลยครับ ไปดูครับใครจะครองที่3ของศึกมวยรอบ Global House 8 Man Tournament 141 ปอนด์ครับพบกับคุณแตงโมเลยครับ
และนี่คืออันดับที่ 3 ของศึกมวยรอบนะครับ Global House 8 Man Tournament นะครับ และผู้ชนะได้แก่ And the winner is Red Corner ผู้ชนะได้แก่นักชกในมุมแดง ศึกใหญ่ขุนศึกเมืองกระบี่นะครับ
Global House เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
เพราะวันนี้ Global House เป็นมากกว่าศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างตั้งแต่ฐานรากจนถึงของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ถูก คุ้ม สินค้าแน่น สะใจ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ